โอ้ยหายใจก่อนนะครับโอ้โหเรา มาเจอกันต่อที่ EP ที่3ครับขึ้นเขาขึ้นดอย ดูนะครับป่า อันนี้ไม่ใช่คนทำนะครับ นี่เป็นช้างนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้เดินมาครับเจอนักร้องดารานักร้องชื่อดังคนนี้ ตั๊กแตนครับ ตั๊กแตนไม่ใช่ชลธารนะครับตั๊กแตน เดี๋ยวว่าจะปล่อยนะครับ นี่ตอนนี้พี่เขานะครับ พี่เขาก็มาขึ้นเขาเรียกว่า ผลไม้ เจ้าดือแหละซะ ตะหนาซะนะครับ คน กะเหรี่ยงนะครับเรียกตะหนาซะ ข้างในมันจะเป็น มันจะสีขาวๆสีขาวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าต้มกินมันก็อร่อยนะครับแต่ถ้าต้มแล้วตามนี่โหอร่อยกว่าครับ ตอนนี้เหนื่อยอยู่นะครับ นี่ครับรีวิวขึ้นต้นไม้ครับ ตอนนี้ไม่กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ขึ้นสูงเกินครับ เรดาร์จับไม่ทันครับ นี่นะครับจันเหลิมครับจันเหลิมบอกโอ้โห งานนี้ ไหวไหมจันเหลิมไหวครับสู้ๆครับ จันเหลิมบอกยังไงก็สู้ครับเพราะยังไงอนาคตก็ต้องมาอยู่นี่ครับ <laughs> มาช่วยคุณด้วย เพราะจันเหลิมยังไงก็ต้องมาตั้งถิ่นฐานแถวนี้ครับ โอ้ นี่ครับ นี่นะครับดูต้นไม้นะครับ ดูต้นไม้
เป็นหนักป้านี่
เราจะไม่รีวิวสาวๆนะครับสาวๆไม่อยากเข้ากล้องครับเดี๋ยวดังครับ ฝากถึงไอ้พวกคอมเมนต์ เชิงไม่สร้างสรรค์นะครับก็ไม่ต้องคอมเมนต์ไม่ต้องแชร์อะไรนะครับ ถ้าชอบก็แชร์ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องแชร์ครับ นี่สไตล์ JPZ ครับจอมพลซ่าครับ
แกะดูได้ไหม
แกะดูได้ครับแกะรีวิวหน่อยครับจันเหลิม
ปัญหาคือกูว่าแกะไม่ได้ มันแกะแล้ว
นี่นะครับ
เป็นยังไง
นี่เราได้นอตเซนานะครับเยอะแล้วนะครับของ ที่เราจะไป
นี่
นี่นะครับ แกะ นี่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะครับกินสดก็ได้นะครับนี่เดี๋ยว
กินให้ดูหน่อยครับ
จะกินให้ดูกลัวติดคอครับ <laughs> จอเอาเขาร้อนๆเนี่ยใหญ่ อันนี้อ่ะ ฮะ
คนละครึ่งคนละครึ่งมา
แต่เราก็อยู่กับพ่อดินี่นะครับเขาโยนมาแล้วนะครับ นี่ครับ
ไปมึงไปเลย
<laughs> นี่
มึงไปเลย
ลูกพี่สั่ง เอาไว้เกมครับเดี๋ยวโชว์กินให้ดูครับ
มึงไปเลย เออ
โยนมานี่หายหมดเลย หาไม่เจอ
นักร้องไปนู่นแล้วนะ
ไหน นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้
นู่นข้างล่างอีกอันนึง
ครับ
ลงไปอีก
โอ้ พี่ต้องกดทีหนึ่งมันจะจับเรดาร์ มันชาร์จไหมตอนเนี้ย ถ้าชาร์จมันก็จับ นี่นะครับ มันจะเป็นลูกอย่างนี้นะครับ
ครับ
นี่ครับรอรับ
ฟุบ
โดนแล้วครับ
บอม
เดี๋ยวผมก็ต้องไปเก็บครับ
เดี๋ยวกูไปเก็บไหมอ่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้กินนะครับ นี่ครับ
รีวิวกินให้ไม่ใช่ให้กิน
อยู่ที่ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองนะครับ
ถ่ายรูปแบบวิดีโอพอแล้วนะ เดี๋ยวค่อย